ราศีสิงห์ดวงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ดวงเด่นที่ท่านสนใจนะครับในรอบเดือนนี้มาในเรือนชะตาที่สิบนะครับซึ่งหมายถึงนะครับ การงานอาชีพงานอดิเรกนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับการบริหารผู้บังคับบัญชานะครับผู้บริหารนะครับในช่วงนี้นะครับ บางท่านนะครับอาจจะชอบ ทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือว่า ทำงานต่างถิ่นต่างแดนอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ผลกำไรมากขึ้นมีค่าตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับ และท่านมีความสามารถพิเศษก็คือรับงานที่คนอื่นทำไว้ไม่ดีนะเราไปแก้ไขตรงนั้นนะเราก็จะสามารถที่จะ ทำงานนั้นได้ดีสามารถที่ได้รายได้นะครับบางคนไปดูแลนะครับในงานที่คนอื่นเขาทำทิ้งๆขว้างๆไว้นะเราไปทำงานตรงนั้นนะครับมันก็ สามารถที่จะทำงานนั้นให้เจริญงอกเงยขึ้นนะครับทำให้เรามีรายได้มีทรัพย์สินมากขึ้นจากตรงนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องงานท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับว่าอาจจะเกิดมีเหตุหรือมีปัญหาอุปสรรคต่างๆจากหน้าที่ที่ท่านรับผิดชอบนะครับ งานนี้นะครับก็อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนะครับเราอาจจะ ความละเอียดไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลากับมันให้มากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะต้อง ดูแลนะครับในงานที่ตัวเองนะครับรับผิดชอบอยู่นะครับให้ชัดเจนนะครับให้ให้พยายามนะครับทำสิ่งต่างๆให้ถูกต้องนะครับอย่าไป เลี่ยงนะครับในสิ่งที่ผิดนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นะครับถ้าเราไม่ทำอย่างตรงไปตรงมาในระยะนี้นะครับท่านก็จะเป็นคนที่สามารถนะครับสร้างฐานะนะครับสร้างบ้านช่องที่ดินนะครับด้วยตัวท่านเองนะครับมีความสามารถในเรื่องของการประดิษฐ์ สร้างสรรค์สิ่งต่างๆรวมถึงการที่จะค้าขายในเรื่องของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์นะครับในช่วงนี้อาจจะมีที่ดีๆให้ท่านนะครับไปดูนะครับท่านก็ลองนะชั่งใจลองประเมินนะครับว่าที่นั้นนะครับในอนาคตเป็นอย่างไรนะครับถ้าตกลงปรงใจก็ถือว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีนะครับในเรื่องของ การซื้อขายพวกอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นที่ดินสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับในบางท่านนะครับจะโชคดีเกี่ยวกับการขายเครื่องใช้นะครับเกี่ยวกับศาสนานะครับอย่างเช่นร้านสังฆภัณฑ์นะครับตรงนี้ก็ ถูกโฉลกกับท่านนะครับแล้วก็บางท่านก็อาจจะเดินทางไปตั้งถิ่นฐานในถิ่นอื่นนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องท่านก็จะคอยอำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีนะครับ น้องๆที่ อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศก็มีโอกาสนะครับที่จะประสบความสำเร็จในระยะนี้นะครับเพราะว่า ตรงนี้นะครับท่านก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถที่จะเข้า มหาลัยดีๆของต่างประเทศนะครับสามารถที่จะ สร้างนะครับ สิ่งที่ดีๆนะครับเป็นพื้นฐานของตัวท่านเองในระยะนี้นะครับก็จะมีเพื่อนฝูงเข้ามาหาท่านมากมายนะครับท่านก็เองก็เป็นคนกว้างขวางนะครับชอบเลี้ยงดูมิตรสหายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะอาจจะมีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับไปในการสั่งสรรค์ จัดเลี้ยงมากไปนิดนึงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องความสัมพันธ์กับพี่น้องกับเพื่อนฝูงต่างๆครับจะทำให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับจากการได้สังสรรค์สมาคมรวมถึงการช่วงนี้นะครับอาจจะมีการเดินทางบ่อยๆนะครับเพื่อ เพื่อ อาจจะไปในเรื่องของงานเรื่องของการค้าต่างๆเพราะว่าในระยะนี้นะครับท่านสามารถที่เป็นตัวแทนเป็นในหน้าในเรื่องต่างๆได้และก็จะมีโอกาสที่จะ ขายนะครับมีงานขายที่ประสบความสำเร็จนะครับ การติดต่อสื่อสารนะครับก็จะทำรายได้นะครับให้ท่านนะครับเป็นจำนวนมากหาเงินผ่านการติดต่อการสื่อสารนะครับตอนนี้เรามีนะครับช่องทางในการติดต่อสื่อสารมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสของท่านแล้วนะครับที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารต่างๆระยะนี้นะครับท่านจะมีงานเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับสามารถที่จะได้ผลประโยชน์จากการติดต่อผลประโยชน์จากการคบหาสมาคมเพื่อนฝูงต่างๆเป็นอย่างมากท่านจะได้รับความเชื่อถือในฝีมือนะครับในเกียรติยศในศักดิ์ศรีในการดำเนินธุรกิจนะครับท่านสามารถเป็นในเรื่องของตัวแทนเป็นนายหน้านะครับหรือว่าทำงานนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการขายนะครับต่างๆตรงนี้ก็ถือว่านะครับถูกโฉลกกับท่าน ดวงการเรียนของชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงนี้นะครับตัวท่านเองจะมีความกระตือรือร้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมถึงนะครับมีความคิดในด้านที่จะพัฒนาศักยภาพในเรื่องของการเรียนให้ดีกว่าเดิมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ในระยะนี้นะครับ ควรจะทุ่มเทการเรียนให้เต็มที่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สมองปลอดโปร่งนะครับก็จะทำให้นะครับสามารถเรียนสิ่งต่างๆได้รวดเร็วและเข้าใจได้ง่ายง่ายนะครับหากมีการพรีเซนต์งานในช่วงนี้นะครับท่านก็จะสามารถทำได้ดีมากๆกว่าที่คิดเลยนะครับแล้วก็ทำให้คนรอบข้างนะครับยอมรับในความสามารถของตัวท่านเองมากขึ้นด้วยนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับก็ ท่านอาจจะคิดว่าท่านเข้าใจในวิชาต่างๆที่ต้องเรียนแล้วนะครับแต่ว่าพอลึกลงไปในรายละเอียดแล้วนะครับอาจจะผิดพลาดได้เพราะว่าท่านรู้กว้างๆรู้แต่ผิวเผินแต่ว่าในดีเทลนะครับในรายละเอียดลึกๆอาจจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ลงในรายละเอียดด้วย การเสริมดวงในรอบเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับการเตรียมงานเช่นการวางแผนเตรียมการการเริ่มกิจกรรมในทางที่ไม่เปิดเผยทำสิ่งลับๆใต้ดินนะครับก็แนะนำให้ใช้ช่วงข้างแรมของเดือนนะครับซึ่งอยู่ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับส่วนการเริ่มงานใหม่นะครับเช่นการเปิดป้ายเปิดร้านเปิดสำนักงานการขึ้นบ้านใหม่นะครับการโยกย้ายนะครับหรือทำอะไรในทางที่เปิดเผยนะครับแนะนำให้ทำตอนช่วงข้างขึ้นของเดือนนะครับคือระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันอารมณ์แห่งโลกนะครับคือวันพระที่แท้จริงซึ่งตรงกับดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้านะครับได้แก่วันที่แปดนะครับวันที่สิบห้าวันที่ยี่สิบสองและวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับให้ใช้ชีวิตแต่ในทางบวกนะครับรักษาอารมณ์นะครับระวังการขัดแย้งนะครับทำจิตใจให้ว่างนะครับจะทำให้มีสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตดีขึ้นนะครับจากทุกข์อยู่ก็จะเบาบางลงนะครับ การของเงินพระจันทร์นะครับเป็นวิธีของอาจารย์จรัญพิกุลนะครับท่านได้คิดค้นขึ้นนะครับคือในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ให้ท่านนะครับเอาเงินใส่กระเป๋าให้เต็มนะครับอย่าให้กระเป๋าตังว่างเปล่านะครับใส่ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็วางนะฮะกระเป๋าอันนี้ไว้ที่ใต้หมอนพร้อมอธิษฐานนะครับให้ท่านมีเงินมีทองไหลมาเข้ามาไม่ขาดมือนะครับพยายามอย่าให้มีอุปสรรคหรือเกิดเรื่องขุ่นข้องหมองใจนะครับหรือว่า ให้ใครยืมเงินในวันนี้นะครับเพราะว่ามันจะส่งผลนะครับให้เกิด สิ่งต่างๆนะครับแบบในวันนี้ ได้อีกสามสิบวันถัดไปเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นขอให้ท่านนะครับพยายามนะครับควบคุมสติควบคุม อารมณ์ให้ดีนะครับสิ่งที่ขุ่นข้องหมองใจอยู่นะครับก็ทำให้จิตใจผ่อนคลายปลอดโปร่งนะครับแล้วก็ ท่านก็จะได้รับโชคนะครับจากพระจันทร์นะครับ สมาชิกท่านใดนะครับต้องการปรึกษาเรื่องดวงเป็นการส่วนตัวนะครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับก็ท่านก็เข้าไปดูรายละเอียดนะครับของ เว็บ fiverr ดอท คอม นะครับก็จะมีนะครับการปรึกษาดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีนะครับหรือว่าโหราศาสตร์นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ